เฮ้ยนั่นไงมีคนวิ่งมา
I got supplies.
ไปไหนแล้ว โอ้โหยิงไม่โดน ไม่ได้เล่นนาน มันต้องเล็งไกลแค่ไหนวะเนี่ย ไปไหนไปไหนอยู่ตรงไหนไหนวะขวาซ้ายอ๋อนี่ไง สำหรับในคลิปนี้ก็สนับสนุนโดย Redpotion รับเติมเกมออนไลน์ยิ่งเป็นโปรโมชั่นของเกม PUBG Mobile เนี่ยผมบอกได้เลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน นอกจากนี้นะครับทางร้าน Redpotion เนี่ยยังรับเติมเกมอื่นๆอีกด้วยนะ แล้วเปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้ายันเที่ยงคืนกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับยังมีบัตรเติมเงินที่เรานั้นสามารถซื้อไปเติมเกมต่างๆตามที่เราต้องการได้เลยเพียงแค่แอดไลน์ Redpotion หรือทักที่เพจ Redpotion ได้เลย สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับปีนี้ก็เริ่มเล่นเกม PUBG Mobile ก่อนเลยนะครับไม่ได้เล่นนานนะมาดูเกม PUBG Mobile กันดีกว่านะครับพอมาได้เข้าเกมนานนะครับก็ให้ล็อกอินใหม่เลยนะครับ อะไรวะเนี่ยโอ้โหเป็นระบบยืนยันตัวตนนะครับ น่าจะเป็นการเลือกรูปตามลำดับนะ เพื่อป้องกันระบบ เอ ไอ นะครับแต่ทุกวันนี้ เอ ไอ ก็ค่อนข้างฉลาดมากๆนะฮะ พอเข้าเกมมาปุ๊บเนี่ยก็เจอกับภารกิจคืนสนามรู้สึกว่าของรางวัลจะดีกว่าเดิมนะฮะเดี๋ยวไปดูของรางวัลคืนสนามกันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับชุดคืนสนามเนี่ยถือว่าเป็นชุดที่โอเคมากๆเลยนะครับมันต้องอย่างนี้ดิมันถึงจะเหมาะกับเกมแนวแฟชั่นแบบ PUBG Mobile นะฮะ สำหรับใครที่ต้องการชุดเหมือนผมนะครับแน่นอนว่าในภารกิจคืนสนามเราก็ต้องเข้ามาทำภารกิจทุกวันนะครับ สำหรับภารกิจคืนสนามจากที่ผมดูเนี่ยมีเพิ่มเพื่อนเก็บ supply และก็ฟื้นฟู เอช พี นะครับถือว่าเป็นภารกิจที่ไม่ยากนะฮะ แล้วมีอะไรอีกให้กับผู้เล่นที่กลับมาเล่นโอ้มีรางวัลเก็บแรงด้วยนะครับแล้วก็มีรางวัลล็อกอินแปดวันกันเลยทีเดียวนะฮะ แต่จุดที่ผมชอบนี่ตรงนี้นะครับ ยู ซี ทันใจนะแล้วตัวสามร้อย ยู ซี เนี่ยมีบวกสูงสุด หกพัน ยู ซี กันเลยเดียวเฮ้ยเรามันสายเติมไม่ควรพลาดอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเรากด ยู ซี เองเนี่ยมันก็จะแพงหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราอยากประหยัดเนี่ยสามารถทักเพจ Redpotion ได้เลยนะครับนี่คือเรทปัจจุบันเลยนะสำหรับ ยู ซี คือสนามมันจะเป็น ยู ซี แบบสุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะรับให้ดูเลยนะฮะถ้าเรากดมามากกว่าสามร้อย ยู ซี เนี่ยสามารถกดรับทั้งสองอันได้เลยนะ ตัวหกสิบ ยู ซี ผมได้เก้าสิบนะครับ ตัวสามร้อย ยู ซี ได้บวกอีกสามร้อยหกสิบ ยู ซี นะครับสรุปไม่ถึงพัน ยู ซี นะฮะตัวที่แถมมาได้แค่หลักร้อย ยู ซี เองนะครับ นี้ของรางวัลนะครับ ชุดฟรีนะ แล้วก็ skin skin หนึ่งร้อยแปดสิบ ยู ซี เองนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อเก็บนะ ก็เป็นการสะสม skin ไปในตัวนะครับ อ้าว มีของขวัญ ยู ซี ด้วยนะครับ แบบนี้ก็กดรับเลยสิครับ อะไรอีกวะเนี่ย ของเพียบเลยนะฮะ โอเค น่าจะหมดแล้วมั้งเกี่ยวกับการเติมนะฮะ หรือมีอีก อ้าว แล้วนี่อะไรครับเนี่ย เติมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจะได้ชุดแดงเหรอ หรือว่ายังไง ไหนลองดูดิ ไหนวะชุดระดับแดง ไม่เห็นมีเลย ได้แต่เศษอะไรไม่รู้สีแดงๆเลยครับ เอาไปทำอะไรครับเนี่ย ใครรู้ว่าไอ้เศษแดงๆเนี่ยไปทำอะไรคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ทำอะไรนะ เพราะผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ อะไรเนี่ย มีแค่ให้กดรับเฉยๆทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรนะ โอเค งั้นก็รับให้หมดเลยแล้วกันนะครับ มันใช้ทำอะไรวะ เดี๋ยวไปดูในอีเวนต์นะ หรือว่าไอ้ทำตัวก้อนแดงๆนี้ใช่ไหม มันก็ไม่ใช่ดิ ก้อนแดง มันก็ต้องใช้ ยู ซี เปิดวะ สรุปว่ามันต้องไปหลอมไปบวกไปแลกตรงไหนครับเนี่ย อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะ ใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ นอกจากนี้ก็มีรางวัลในจดหมายนะครับ เหมือนผมไม่ได้ใช้ก็เยอะเลยนะ แล้วก็มีแบบลืมมารับด้วยก็มีนะ รับหมดเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อาร์ พี กันบ้างดีกว่า คือผมเปิด อาร์ พี ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นแพ็คใหญ่ด้วยนะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันชุดไม่คุ้นเลยวะ อัปเกรด อาร์ พี อ้าว มัน re season แล้วเหรอ โอ้โห มัน re season re อาร์ พี เป็นที่เรียบร้อยครับ พลาดเลยนะแบบนี้ เปิด อาร์ พี ไว้แล้วก็ไม่ได้ทำภารกิจนะครับ เดี๋ยวให้ดูอัลบั้ม อาร์ พี นะ ดูดิ อาร์ พี ซีซั่นที่แล้วได้แค่เวลสามสี่เองนะครับ โอ้โห หัวจะปวดกับตัวเองว่ะ จบเลยแบบนี้นะครับ อุตส่าห์สะสมมาตั้งหลายปีนะ ลืมมาทำนะครับ ไหนๆก็เข้าเกมมาแล้ว เรามาลุยเกมแรกแห่งปี สองพันยี่สิบห้า กันเลยดีกว่านะฮะ ไม่ได้เล่นเกม PUBG Mobile มาแทบจะเป็นปีเลยนะครับ มีแค่เข้ามาทำภารกิจเล็กๆน้อยๆนะ ถือว่าไม่ได้เล่นกันเลยทีเดียว เมื่อกี้ผมเอา skill อะไรมาก็ไม่รู้เลยครับว่าแต่ลงไหนดีครับเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดอีเวนต์คาดว่าน่าจะตุยแล้วเกิดใหม่ได้เลยนะฮะ เราต้องไปตุยดิโอ้โหคนเยอะเลย เฮ้ยนายใจเย็น หาปืนก่อนโอเคได้ลูกซองแล้วนะฮะ ไปไหนไปไหน นี่แน่ มาแอบต่อยเรานะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนนี่เราเอง ยิงกันเองเลยครับทีมเราใครอีกวะเนี่ย แหมมาแอบยิงเพื่อนเรานะฮะเอาเพื่อนหายไปไหนแล้ว ไหนวะอ๋ออยู่นี่เลยครับ อ่ะชุบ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  ตรงกลางคืออะไรวะแล้วเม็ดเหลืองๆนี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ยโปรวิ่งเร็วยังกับเดอะแฟตเอาเพื่อนน็อกเลยฮะ มีคนอยู่ในนี้นี่หว่า เดี๋ยวต้องรีบไปช่วยเพื่อนนะครับ อยู่ไหนวะเพื่อน น่าจะอยู่ด้านบน
Watch out!
เพื่อนบอกอยู่ด้านบนนะครับ แล้วจะยิงยังไงวะเนี่ย คนอยู่ด้านบน ปาระเบิดได้ไหม เอาเขาวิ่งออกไปแล้วปาไม่ทัน
Watch out!
สงสัยต้องวิ่งชาร์จนะครับ
Watch out!
เอาเขาลากเพื่อนเราไปแล้ว เข้าไม่ทันเฮ้ยพันแผลอยู่ด้านบน ไหนวะไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน
Marked a location.
อยู่ตรงไหนไหนวะขวาซ้ายอ๋อนี่ไง เรียบร้อยไปหนึ่งนะครับ แล้วจะมีคนเดียวนะเอาแล้วเพื่อนเราไปไหนเนี่ย โดนลากเหรอ อ๋อกำลังบินมา <laughs> เพื่อนโดนลากแล้วนี้ใช้ไงวะเนี่ย อ๋อต้องกดเดินแล้วก็ผลัก กำแพงไปด้วย อันนี้โปรวิ่งเร็ว มันมีอะไรเล่นอีกวะเนี่ยเดี๋ยวไปดูตรงกลางนะครับว่ามีอะไร ชูแวบมาถึงแล้ว กดเปิด มีการไล่พลังโอ้โหทำไมมันเปิดนานจัง <laughs> เดี๋ยว ถ้าเปิดนานขนาดนี้จะไม่โดนยิงตุยเหรอวะ เปิดโคตรนาน ถ้ามีคนอยู่นี่คือโดนยิงฟรีเลยนะครับ ว่าแต่มีอะไรข้างในเนี่ย ไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์เหรอ ไม่น่าใช่อ๋อเป็นไอเทมนะครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ปืนโปรดเราเลยนะครับ แล้วก้อนหินไปทำอะไรได้วะเนี่ย พี เก้าสิบ เดี๋ยวเคลียร์ของก่อน เอาเท่าที่จะเป็นนะครับไม่ งั้นกระเป๋าเต็มนะ
Watch out!
เกม PUBG Mobile นะครับไม่ว่าจะแบกของหนักหรือเบาเนี่ย
ここに物資があるよ。
สามารถวิ่งได้เท่ากันเลยนะฮะ ความเร็วไม่ร่วงนะครับแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยนะฮะ วิ่งได้ทั้งวันเนี่ยมีโปรวิ่งเร็วให้ด้วย ว่าแต่ทางออกอยู่ไหนวะ เออทางออกอยู่ไหนครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอัดอะดรี นาลีนก่อนนะฮะ
Watch out!
ว่าแต่มันออกยังไงวะเนี่ยกับเกาะลอยฟ้าเนี่ย ดีนะไม่มีศัตรูเลยครับถ้ามีศัตรูนี่เราคงตุยไปแล้วนะครับ ทางออกไม่มีอันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ทางวาร์ปน่าจะกระโดดลงนี่แหละนะฮะ เออสงสัยต้องกระโดดลงแบบดื้อๆเลยนะครับ ไปเลยครับ อะไรวะเนี่ย บินไปแล้วนะครับ เพื่อนเราอยู่ในเมืองอยู่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกลางวงเลยแล้วกันนะครับ ว่าแต่เราจะลงไหนวะเนี่ย เออถือว่ามันล่อนได้ไกลมากเลยนะครับ จะมีใครมาสอยเราล่วงเปล่าวะ ประตูอะไรวะทางซ้ายมือประตูวิเศษเหรอ รูปเหมือนประตูนะครับแล้วก็เป็นต้นซากุระ เฮ้ยเดี๋ยวผมลงตรงนี้ดีกว่านะครับเป็นก้อนหินที่สูงที่สุดนะครับ ในแมปลิวิกนะ จอดดีวะ เออเฮ้ยหมุนหมุนหมุน <laughs> โอเคลงได้อยู่หรือว่าจะลงไม่ได้ แล้วคนอยู่ไหนวะเนี่ย หวังว่าคงไม่มีใครสังเกตมองเรานะครับ แถวนี้ไม่มีคนเลยวะ รอดสิบเจ็ดคนไปอยู่ไหนหมดวะเนี่ ย
Watch out!
แล้วอยู่ฟากโน้นนะฮะ
Okay.
ใช่คนปะวะไม่ใช่นะครับ เฮ้ยนั่นไงมีคนวิ่งมา
I got supplies.
ไปไหนแล้ว โอ้โหยิงไม่โดน ไม่ได้เล่นนาน มันต้องเล็งไกลแค่ไหนวะเนี่ย ไม่โดนอีก เอาหาย อยู่ในป้อม วิ่งออกไปแล้ว หายไปไหนแล้ววะ ไม่ได้เล่นเกม PUBG Mobile นานนะครับกะระยะไม่ถูกเลยทุกคน มาอีกแล้วตัวหนึ่ง แล้วก็ยิงไม่โดนอีก นี่เล็งเผื่อแล้วนะยังไม่โดนอีกแล้วเหรอ โอ้ my god ยิงไม่โดนเลย อะไรกันวะเนี่ย จากที่เคยแม่นสไนกลับกลายว่าไม่โดนสักเม็ดเลยนะครับ เฮ้ยยังไงเจอแล้วใจเย็นๆ เออโดนเข้าสักทีนะครับและอีกตัวหนึ่ง ไม่ทัน ยิงไม่ทันอีกแล้วเลยครับเมื่อกี้บอทยิงกันสองตัวนะครับผมว่าน่าจะเสร็จเพื่อนเรานะ นั่นไงเพื่อนเราเก็บไปแล้วนะครับ อ้าวหมดแมปแล้วนะครับได้กินไก่เฉยเลยนะฮะ เกมแรกแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ได้กินไก่นะครับ เราได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะ ไง ล่ะ
We are number one.
นี่แค่กลับมาเล่นก็ได้ เอ็ม วี พี แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บายบายครับ